สถานที่หนึ่งที่น่าสนใจและน่าท่องเที่ยว โดยเฉพาะพุทธศาสนิกชน นั่นก็คือ วัดไผ่โรงวัว วัดไผ่โรงวัวตั้งอยู่ที่ตำบลบางตาเถน อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี สร้างเมื่อพุทธศักราช 2469 เดิมเป็นสำนักสงฆ์บนพื้นที่ 20 ไร่ ปัจจุบันพัฒนามีพื้นที่ทั้งหมด 248 ไร่ วัดมีชื่ออย่างเป็นทางการว่า วัดโพธาราม หลวงพ่อขอม เกจิดังแห่งเมืองสุพรรณบุรี ท่านได้มาพัฒนาวัดนี้ และได้ดำเนินการก่อสร้างพระพุทธโคดม เป็นพระพุทธรูปโลหะสำริดองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2502 ใช้เวลาก่อสร้างนานถึง 17 ปี พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงยกพระเกศมาลา เมื่อวันที่ 12 มีนาคม พุทธศักราช 2512 ภายในวัดมีสิ่งก่อสร้างต่างๆ เป็นจำนวนมาก เช่น พระพุทธรูปต่างๆ สังเวชนียสถานจำลอง เมืองสวรรค์ เมืองนรกจำลอง ซึ่งสิ่งก่อสร้างเหล่านี้ทำให้มีนักท่องเที่ยวแวะเวียนมาเที่ยวอย่างสม่ำเสมอ วัดไผ่โรงวัว มีจุดเด่นคือพระพุทธรูปปูนปั้นองค์สีขาว ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งประดิษฐานอยู่กลางแจ้ง นามว่าพระกหุสันโธ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2518 ถึงพุทธศักราช 2523 รวมระยะเวลาก่อสร้างนานถึง 5 ปี พระพุทธรูปขนาดใหญ่นี้มีองค์สีขาวสูง 28 วา 2 ศอก หรือประมาณ 57 เมตร หน้าตักกว้าง 20 วา หรือประมาณ 40 เมตร บริเวณด้านหน้าองค์พระพุทธรูปยังมีค้องที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วย
สวัสดีครับคนบนดอย Channel ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดวัดไผ่โรงวัวนะครับเนาะ จะมาหาซื้อของฝากกับเชียงรายครับเนาะ ตรงนี้ก็เห็นมีปลาสลิดนะครับเนาะตรงนี้พี่กบบอกว่าเขาจะเป็นแหล่งขายส่งปลาสลิดนะครับโลจะไม่แพงนะครับเนาะ ปลาสลิดปลาแดดเดียวนะครับ นี่ ครับ นี่เป็นปลาอะไรจ๊ะ ฮะ อันนี้ปลาดุกเหรอ อ๋อนี่ครับปลาดุกแดดเดียวครับเนาะ อันนี้100เดียวเนาะ 100เดียวครับวงละ100ครับ อ่ะนี่ก็จะยาวเลยครับเนาะดู บริเวณรอบๆมันมีป่าเยอะนะครับเนาะ นี่ มาดูตลาดกันก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปเที่ยวหน้าวัดไป เดี๋ยวเดินตามสาวๆไปครับนี่ อันนี้มันเป็นวันธรรมดาเนาะคนกันเลยน้อยนะครับเนาะ ถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมาก นี่ครับ ปลาสลิดนี่ไปทอดครับ ทอดกินกับน้ำพริกกะปิโอ้ปลานิลก็มีครับ นี่ ปลานิลกลมนะครับนี่ตัวกลมๆนะครับ ปลานิลแล่ครับ กิโลละ100เนาะ ปลาช่อน200ครับปลาดุก140ครับนี่ เยอะมากครับ น้ำ ผึ้งก็มีครับน้ำผึ้งดอก นี่ครับดอกแคดอกแค ผักกระเฉดนี่ แกงส้มผักกระเฉด นะครับ นี่สวายโลละ100ครับสวายแดดเดียว ฮะ
เนื้อปลาล้วนๆเลย
เนี่ยสามารถกินก็เข้าได้เลย
อ๋อ อ๋อนี่นะ
เอาแกงส้มก็ได้
อ๋อ
กินได้เลย
ครับ
ค่ะเนื้อปลาสวาย เอาไปแกงส้มก็ได้
ดูครับ นี่นะ
ค่ะแกงส้มได้กินเปล่าๆได้
อ่า
ครับผม
แก้มได้ได้หมด
ครับ
เนี่ยยำได้
เอานี่เหรอ
ยำได้แม่เนี่ย
เอาเลยจัดการเลยครับไหนมาดูน้ำพริกก็มี น้ำโหนรกปลาย่างน่ากินมาก นรกปลาสลิดครับโอ้มีแต่นรกหมดเลยเนาะ เข้าวัดน่าจะมีสวรรค์มั้ง นรกกุ้ง นรกกะเหรี่ยง นี่โหเยอะมากครับ มีเผากากหมูแจ่วบองทรงเครื่องปลาร้าผัดทรงเครื่องเผาตาแดงเผาปลาย่างน้ำพริกมะม่วงเผาปลาสลิด ปลาร้าหยองทรงเครื่องเผาปลาครับโอ้เยอะแยะมากมาย อ่านั้นกันเอาเองเต้นเนาะเผาไข่เค็มก็มีเผาแมงดาโอ้เผาแมงดาตาแดงน่าสนครับ เผาแมงดาผมเอาเผาแมงดาดีกว่า
พี่ก็บอกว่าลูกไข่เน่า
ลูกไข่เน่าเหรอ อ๋อเป็นยังไงหนอลูกไข่เน่าถุงละ20 บาทเองครับ อ๋อเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งเนาะ
ลองชิมเหรอ
ชิมดูได้ไหมครับ เดี๋ยวลองชิมดูลูกนึงเนาะ
แปลก
นี่ครับมันจะเป็นดำๆนะเป็นผลไม้เนาะนะครับ ลูกไข่เน่า มันยังไงคล้ายๆพุทรา แปลกๆครับ มันจะออก หวานหวาน หวานหวานเนาะ หอมๆมันจะคล้ายๆพุทราท่านผู้ชมเนาะนี่เม็ดมันครับดำปีเลยแต่อร่อยครับ
จะออก
ตัวไหนเผาแมงดาตัวไหนอร่อยสุด
ที่ขายดีจะเป็นตัวนี้ มันจะไม่หวาน
เหรอ
แต่ถ้าสองตัวนี้จะออกหวานนิดนึง
อ๋อไอ
แมงดาปลาย่างแมงดาตาแดง
อ๋อ เอาขายดีที่สุดแหละ
เท่าไหร่ดีคะ
ครับ
ถ้าเป็นกระปุกได้3ปุก100ก็คือจะเป็นไซส์
ครับ เอากระปุกหนึ่งก่อน แล้วขอชิมสักนิดได้ไหมจ๊ะ เอา ดูซิว่าขายดีที่สุดครับเป็น นี่ครับ นี่ครับดีที่สุดของร้านนะครับรสชาติจะเป็นยังไงครับเผาแมงดาครับขายดีที่สุดนะ ดูทั้งหมด
ค่ะถ้าตักเปียกถ้าแห้งๆ
อร่อยครับ ไม่ออกหวานนะ อร่อยใช้ได้เลย นี่ครับคุณสาชิมแล้วบอกอร่อยครับแจ่วบองทรงเครื่องครับเนาะ แจ่วบองทรงเครื่องนะ คิดถึงข้าวเหนียว <laughs> เอาข้าวเหนียวมันจ้ำเนาะยอดเดี๋ยวนี่เห็นอันครับ นี่ร้านอะไรเดี๋ยวถ่ายชื่อร้านเขาก่อน ร้านน้ำพริกน้องเจนอันนี้ก็คือน้องเจนนั่นเองใช่ไหมฮะ หน่อไม้ต้มก็มีครับไปทำซุปหน่อไม้เนาะนี่เนาะ กระเทียมหอมแดงนะครับกระเทียมใหญ่กระเทียมเล็กมีหมดเนาะกระเทียมไทยกระเทียมโทนครับ ปลาร้าน้ำปลาร้าต้มสุกโอ้โหน้ำตาลปี๊บกะปิพริกแห้ง ของคู่ครัว หอยดองครับหอยดอง หอยดองเป็นไงครับ
หอยดองอร่อยอ่ะ
อร่อยเหรอ นี่ไม่แพงด้วยถุงหนึ่ง40 บาทนะครับเนาะ ป้าชื่ออะไรจ๊ะเนี่ย
ประนอมคำเรือง
พี่ป้าประนอมเนาะเอาตัวใหญ่ๆนี่แหละ ตัวใหญ่นี่200เดี๋ยวทอดกินเย็นนี้เลยนะ
เอา2 โลเอาโลนึง
โลนึงจ้ะโลนึง นะเอาเดินทางไม่ได้แต่เอาไปทอดกินเลย
เลือกตัวใหญ่ๆ
หรือไปชูชีก็ได้นะพี่เขาบอก ครับ เอานี้สัก100ก็แล้วกันจ้ะ100ไปชิมดู นี่ครับ ครับ แถมหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวโปรโมทร้านให้จ้ะ
ปลาใหญ่แค่ยากถ้ามันไม่เกินของมันก่อนแล้วก็ไปแถมไม่เป็นตัว
จ้าไม่เป็นไรจ้ะ300เนาะ
จ้า
นี่ครับได้ครับวัตถุดิบ สำหรับไปทอดเย็นนี้นะครับเนาะ ได้ครับ เก็บแต่ก็ซื้อของโอ้โหถุงใหญ่เลย อันนี้ปลาเดี๋ยวทอดกินเย็นนี้เลยครับ
อ๋อได้
ครับครับผม อ๋อแต่ว่าถ้าเราจะเดินทางต้องไปทอด ครับ
โลเท่าไหร่
อันนั้น200ครับอันนี้130
อันไหนอันนี้130
ครับผม
อันนั้น200ใช่ไหม
ครับผม
อันนี้เป็นปลาอะไรนะ ปลาบอก
ฮะ ใช่200เอง
300กว่า
ที่บ้านผมก็300ครับ ถูก
มาถึงวัดไผ่ได้
แต่ว่าถ้าเดินทางไกลต้องทอดเนาะ
ถ้าอย่างนี้เอาไปสักกิโลได้ไหมแล้วคุณธนงทอดเอาไปฝากแม่
ครับ
ได้ไหมอย่างนั้น
เดี๋ยวจะซื้อให้อีกโลครับแล้วเดี๋ยวให้คนบนดอยไปทอดบ้านน้าเนาะไปฝากแม่นะครับขอบคุณมากครับ พี่แต๋วครับ <laughs> เพราะมันถูกเนาะแค่200เอง ใช่ ถ้าไซส์นี้บ้านผม300กว่า เชียงไฮ้เจ้า ไกลขนาด
จะปลอดภัย
ครับผม
แต่ยังรอดอยู่
นี่ครับโอ้โหดูครับ
ขอบคุณมากเลย
สัมภาระเพียบ สัมภาระเพิ่มเพียบเป็นของฝากนะครับเนาะ
เดี๋ยวนงจะ
มา นี่ นะครับได้ครับของฝากกับเชียงรายครับเนาะ โอเคครับก็เดี๋ยวซื้อของฝากเสร็จก็ พี่กบกับพี่แต๋วก็จะพาคุณบดอยนะครับ ไป ทานอาหารอีกหนึ่งมื้อนะครับเนาะส่วนจะไปที่ไหนร้านไหนอยู่แห่งใดนะครับ ก็รอติดตามชมครับ นี่ก็ลาไปด้วยวิว ตลาดหลังวัดไผ่โรงวัวนะครับเนาะนี่ที่ขายปลากันเยอะมากครับเนาะ